คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุตรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธรรมะสร้างมหากุศลให้ธรรมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการให้ธรรมะเป็นทานร่วมกันในคืนนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณนฤมลธรรมรักษ์ให้คุณบุษรากุลานุสนให้คุณปราณีสงเคราะห์ธรรมให้คุณศักดาเพื่อนงาม ทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธรรมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณเพ็ญศรี ฟักสอนรับเป็นเจ้าภาพครับพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณเพ็ญศรีฟักสอนกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธรรมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธรรมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ลมพัดใช่ไหมมีอะไรบ้างภัยเนี่ย โจรภัย นะภัยอันเกิดจากโจรปล้น นะ ราชภัยภัยอันเกิดจากพระราชา นะ แล้วก็อุทกภัยภัยจะเกิดน้ำท่วมวาตภัยนะลมพัด นะ อะไรก็แล้วแต่ขึ้นชื่อว่าภัยแล้วเนี่ยมันไม่ดีเลย พอเติมอะลงไปตัวหนึ่งหมดเลยไม่เหลือเลย ถูกต้องไหมครับ โจรภัย นี่ภัยเนื่องจากโจร อภัย ก็แสดงภัยเนื่องจากโจรก็ไม่มี นะ อภัยภัยเนื่องจากไฟไหม้ไฟเนื่องจากน้ำท่วมไฟเนื่องจากลมไฟเนื่องจากอะไรก็แต่ไม่มีเพราะขึ้นชื่อว่าอภัยและสิ่งเหล่านี้ต้องไม่มี ฉะนั้นที่เราให้อภัยแก่เขาเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสใช่ไหมว่าให้อย่างไร ได้อย่างนั้น ให้ความไม่มีภัยแก่เขาเราได้อะไรครับ ได้ความไม่มีภัย ฉะนั้น อภัยจึงเป็นทานประเสริฐอย่างหนึ่ง มันจะต่างกันตรงที่ว่าเราจะทำได้ไหม ให้ความไม่มีภัยแก่เขาได้ไหม ถ้าทำได้ เราก็ได้ ความสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ แต่เราไม่รู้ว่าให้อภัยเขาแล้วเราได้อะไรเราจึงให้อภัยได้ยาก ถูกต้องไหมครับ จึงทำได้ยาก เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีผลดีถ้ารู้ว่ามีผลดี ก็คงจะต้องทำกัน เพราะการให้อย่างไรได้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าสอน ให้ความไม่มีภัยคืออะไรครับให้อภัย ให้ความมีภัยก็คือการเบียดเบียนกัน ให้ความไม่มีภัยเรียกว่าอภัยก็คือเราไม่เบียดเบียน ฉะนั้นเมื่อไม่มีการเบียดเบียนกันขึ้น นะ ผลดีย่อมมีแก่ผู้ที่ไม่เบียดเบียน ถ้าเรามีการเบียดเบียนกันขึ้นภัยก็ย่อมมีแก่ผู้เบียดเบียน ฉะนั้นอภัยเนี่ยเราแปลให้ออกซะก่อนว่าแปลว่าอะไร อภัยแปลว่าไม่มีภัย ให้อภัยก็คือให้ความไม่มีภัย ให้ความไม่มีภัยทำอย่างไร ก็คือ ให้ความไม่มีภัยแก่บุคคลที่ให้ภัยแก่เรา อืม คนที่ทำให้เรา ได้รับความทุกข์ คนที่ทำให้เราได้รับความเดือดร้อน มันมีทางแก้ไขอยู่สองวิธีนะ นะหนึ่ง แก้ไขด้วย วิธีที่เป็นอกุศล กับสองแก้ไขด้วยวิธีที่เป็นกุศล อ่า ตรงนี้ทางแก้ไขมันมี ฉะนั้นการให้อภัย เป็นวิธีการแก้ไขในทางกุศล พระพุทธเจ้าตรัสใช่ไหมเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยมีผู้จองเวรเยอะไหมครับ เยอะไหม เอาแค่ในปัจจุบันชาติเนี่ยเยอะไหม โอ้ยบรรดาเดรัจฉีทั้งหมดนี่มันรวมหัวกัน นะ หาทางปองร้ายพระพุทธเจ้าทุกวิธี แต่พระพุทธเจ้าให้อะไรครับ เออให้อภัย เมื่อพระพุทธเจ้าให้อภัยแล้วภัยเกิดแก่พระพุทธเจ้าไหม ไม่เกิดเลย ขนาดนายขมังธนูนี่ จะให้ภัยแก่พระพุทธเจ้าแต่พระเจ้าเป็นผู้ให้อภัย ระหว่างผู้ให้ภัยกับผู้ให้อภัยเกิดในเวลาเดียวกันนี่ ผลของผู้ให้อภัยนี่ยังระงับธนูอยู่เลย กลางปุ๊บก็กลางอยู่แค่นั้นนะ ยิงก็ไม่ได้วางธนูก็ไม่ได้ใช่ไหม นั่นคือผลสูงสุดแต่ว่าใครจะทำได้ นะทำได้มันก็มีผลจริงๆเพราะฉะนั้น นะเรื่องของการให้ ให้เราได้เข้าใจนะฮะ ยึดหลักที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ อ้าวตั้งใจฟังธัมมะ ก็มีผล ผลของการตั้งใจฟังนะ แสดงธรรมเทศนาก็มีผล ผลของการแสดงธรรมเทศนา มีความเห็นถูกก็มีผล เมื่อเช้าคนเขาถามเอาท่านทั้งหลายเรียนธัมมะมานานแล้วผมผมจะเก็บความข้อนี้มาถามในชั้นเรียน เขาถามว่า นะศีลห้า มีข้อ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีนะ แต่กุศลกรรมบทสิบทำไมจึงไม่มี สุราเมรยมัชฌะ แสดงว่าสมาทานศีลศีลกรรมบทสิบ กินเหล้าได้ ถ้าสมาทานศีลห้าดื่มเหล้าไม่ได้อันนี้ผมตั้งคำถามเพิ่ม ท่านจะตอบว่าไงดี นะอ้าวกุศลกรรมบทสิบไม่มีนะ ไม่มีห้ามกินเหล้านะ แสดงว่าเรื่องกินเหล้าเมายาไปอยู่เรื่องยาเรื่องเรื่องศีลห้า เอาใครจะตอบได้ช่วยหน่อยจะได้ไปตอบเขาคืนนี้ คืนพรุ่งนี้ เช้าพรุ่งนี้จะได้ตอบเขาได้ไง ผมไม่ตอบ ผมจะเอาคำตอบเนี่ย มาตอบให้พวกเราได้รู้ นะแล้วเราก็จะได้ไปแก้ไขปัญหาเขาได้ ไม่ใช่ไม่รู้นะฮะ และเรื่องจริงนะกุศลกรรมบทสิบไม่มีข้อห้ามเรื่องสุรา แสดงว่าดื่มสุราแล้วไม่ผิดกุศลกรรมบทสิบ แต่ไปผิดศีลห้า แล้วอานิสงส์ของการสมาทานศีลกุศลกรรมบทได้อานิสงส์มากกว่าศีลห้า เมื่อเป็นเช่นนี้เรามิต้องสมาทาน กุศลกรรมบทสิบไม่ดีกว่าจะได้ดื่มเหล้าได้ เอาไหม อ้าวข้องใจนะ ใครจะตอบได้ เพราะเขาเข้าใจแล้วล่ะ ว่า สมาทานศีลห้า ดื่มเหล้าไม่ได้ สมาทานกุศลกรรมบทสิบดื่มเหล้าได้เพราะไม่มีข้อห้าม ในกุศลกรรมบทสิบ ข้อนี้จะตอบเขาว่าไง เออนี่ดีใจมากเลยนักศึกษาเราไม่เสียทีที่มาเรียน ตอบว่าข้อสิบ ใช่ ถูกต้องเลย เพราะในกุศลกรรมบท นะสิบมีข้อสิบ มีความเห็นถูก คนที่จะทำบาปเพราะมีความเห็นผิดจำไว้ คนจะฆ่าสัตว์ ก็เพราะมีความเห็นผิด คนจะลักทรัพย์ก็เพราะมีความเห็นผิด คนจะประพฤติผิดในกามเพราะมีความเห็นผิดคนจะพูดปดพูดคำหยาบพูดส่อเสียดก็เพราะมีความเห็นผิด คนจะดื่มสุราเมลัยก็เพราะมีความเห็นผิดครับ ฉะนั้นสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้องเกิดขึ้นเมื่อไรดื่มเหล้าไม่ได้เพราะเขารู้ว่าดื่มเหล้าแล้ว มีผลไม่ดี ฉะนั้นมารวมอยู่ที่ข้อสิบ เข้าใจไว้นะครับ มารวมอยู่ที่ข้อสิบครับ ฉะนั้นข้อสิบเนี่ยจะเป็นตัวเว้นความชั่วทั้งหลายทั้งปวงเลย นะ ไม่แค่นั้นนะฮะ เราอาจจะบอกว่าศีลห้าไม่เห็นห้ามเล่นการพนัน กุศลกรรมบทสิบก็ไม่เห็นห้ามเล่นการพนัน ฉะนั้นสมาทานศีลห้าสมาทานกุศลกรรมบทสิบก็เล่นบอลได้เล่นการพนันได้เที่ยวกลางคืนได้ใช่ไหมครับเพราะไม่ผิด ถ้าเราไม่มีความรู้ถูกไม่มีความเข้าใจถูกเราก็บอกว่าได้ไม่เห็นมีข้อห้ามตรงไหนเลย นั่นแสดงว่าเราเห็นผิดหรือเห็นถูกครับ เห็นผิดนะ ฉะนั้นในคำว่ามีความเห็นถูกต้องนี่ มันคลุมไปหมดเลยนะครับ ทำดีต้องได้รับผลของกรรมดี ทำชั่วก็ต้องได้รับผลของกรรมชั่ว กรรมดีกรรมชั่ว นะฮะ มีผลของตัวมันเอง บางอย่างพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสไว้ เช่นในศีลห้า ไม่ห้ามเล่นการพนัน ไม่ห้ามอบายมุขใช่ไหม กุศลกรรมบทก็ไม่ห้ามเล่นการพนันไม่ห้ามอบายมุข แล้วเราชาวพุทธจะถือว่าโอ้ยเล่นการพนันไม่ผิดศีล นะ ดื่มสุราก็ไม่ผิดศีล ถ้าหากว่าเรา ขอโทษ สมาทาน กุศลกรรมบท ฉะนั้นอบายมุขการพนันต่างๆเที่ยวกลางคืนเนี่ยไม่อยู่ในศีลเลยนะ ถามว่ามันไปอยู่ที่ไหนอยู่นี่ไง อยู่ที่ความเห็นผิด เว้นเสมอไรก็เห็นถูกทำลงไปก็ถือว่าเห็นผิด เห็นผิดนี่เห็นยังไง เห็นในสิ่งที่ชั่วที่เลวเป็นของดี เห็นถูกเป็นยังไง เห็นที่สิ่งที่ชั่วที่เลวเป็นของชั่วของเลว แม้ว่าสิ่งนั้นไม่ได้อยู่ในศีล แต่มันก็มาอยู่ที่สัมมาทิฏฐินะครับ เห็นถูกต้อง เอาละเข้าใจไหมครับอย่างนี้ นะดีใจที่มีคนตอบถูกว่าข้อห้ามมีอยู่ในตัวของมันเองแล้วคือ คือ สัมมาทิฏฐิ ผมเคยได้ยินตอบทางวิทยุ เคยได้ยินตอบทางวิทยุว่า ว่า กุศลกรรมบท โดยเฉพาะเรื่องดื่มสุรา ไม่ได้ห้าม แต่ศีลห้าทำไมห้าม แล้วท่านก็ตอบว่าการดื่มสุรา มีอยู่ในข้อกาเมสุมิจฉาจารแล้วเคยได้ยินใช่ไหมคะ ถึงไม่เอาออกมาบัญญัติไว้ก็สงเคราะห์เป็นกาม เพราะรูปเสียงกลิ่นรส เอาสุราเป็นรส เขาถือเป็นกาม ฉะนั้นการดื่มสุราไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่ผิดในข้อสุราด้วย แต่ผิดในข้อกาเมด้วย นั่นท่านใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว และเราสลดใจไหมครับ สลดใจ สลดใจตรงไหนตรงที่ท่าน ตอบเราผิด แต่คำสอนของพุทธเจ้าไม่ได้สอนไว้อย่างนั้น ฉะนั้นนอกเหนือจากศีลห้าแล้วเนี่ย มีเยอะแยะเลยครับ มีเยอะแยะเลยนอกเหนือจากศีลห้าแล้วนะ แต่ทำไมไม่มาบัญญัติ ศีลห้าบัญญัติไว้เป็นฐานเบื้องต้นเท่านั้น แต่ฐานกลางฐานสูงนั้นอยู่ที่ไหนรู้ไหมฮะ อยู่ที่คนมีปัญญา คนมีปัญญาและเขาเว้นเองได้ ฉะนั้นสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้องนี่แหละมันจะไปงดเว้นหมดเลย งดเว้นเรื่องสุรา งดเว้นเรื่องการพนันงดเว้นเรื่องการค้าอาวุธขายอาวุธ ทั้งหมดเลยครับซึ่งมันไม่มีในศีลห้า แต่มันไปอยู่ใน สัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้องเอาละเข้าใจดีแล้วนะ ตกลงนะ ตกลงนะเข้าใจดีแล้ว ว่า ทุกอย่าง ที่เป็นทางบาปทางอบายมุขทั้งหมด ถึงไม่ได้มีบัญญัติไว้ในศีลข้อไหนแต่สิ่งเหล่านั้นถูกบัญญัติไว้ในสัมมาทิฏฐิเพราะคนมีปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ถึงจะไม่มีปรากฏในศีลคนมีปัญญาสัมมาทิฏฐิเขาก็ไม่ทำ เขาก็ไม่ทำ เพราะฉะนั้นนอกเหนือให้เข้าใจนะนอกเหนือจากศีลห้าศีลแปดศีลอุโบสถแล้วศีลสูงสุดคือกุศลกรรมบถสิบ แล้วกุศลกรรมบถสิบสูงสุดคือข้อสุดท้าย ได้แก่ทิฏฐุชุกรรม มีความเห็นถูกต้องตรง ตรง ความเป็นจริง นะอะไรก็ตามเมื่อทำลงไปแล้วมันไม่ดี คนที่มีทิฏฐุชุกรรมเขาก็เห็นว่ามันไม่ดี มีผลเป็นทุกข์ อ่าถึงจะไม่บัญญัติไว้ในศีลข้อใดข้อหนึ่งแต่ นะ สัมมาทิฏฐิหรือทิฏฐุชุกรรมเนี่ยจะเป็นตัว ขยาย ฉะนั้นคนที่มีทิฏฐุชุกรรมมีปัญญาดีแล้วเขาจะไม่เป็นห่วง เรื่องศีลที่ไม่ได้บัญญัติสิกขาบทเหล่านั้นไว้นะ อ่ะ นี่คือผลของบุญกิริยาวัตถุสิบประการนะให้เราได้เข้าใจนะ บุญกิริยาวัตถุสิบ มีผลของตัวมันเองผลของตัวมันเองทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเนี่ย รู้จักบุญ แต่ไม่รู้ผลบุญ เป็นส่วนใหญ่จริงไหม อ่า รู้จักบุญแต่ไม่รู้จักผลของบุญเมื่อรู้จักบุญทำอย่างนี้เป็นทำบุญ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  แล้วเราก็เลยอยากได้บุญ แต่เราไม่ได้อยากได้ผลบุญนะ และทำแล้วเราก็อาจจะ อย่างเช่นไปวัดมาหิ้วกระเช้าหิ้วตะกร้ากลับ กลับมาด้วยความแน่ใจหรือไม่แน่ใจก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือข้าวสุกขนมสดหมดแล้ว นะ ตักบาตรใส่บาตรเรียบร้อยไปหมดแล้ว แต่ถ้าเราเรียนรู้เข้าใจอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ย แน่นอนครับเราแน่ใจแล้ว เราทำบุญเสร็จแล้ว จบแล้วเรื่องการทำบุญต่อไปเราก็รอรับอะไรครับ เออรอรับผลของบุญ นั่นแหละครับและผลผลของบุญจะให้เราตอนไหน นะฮะปัจจุบันก็ได้อนาคตก็ได้ ผลของบุญที่ให้ในปัจจุบันมีอะไรบ้าง ผลของบุญที่ให้ในอนาคตมีอะไรบ้าง นะ ผลของบุญที่ให้ในปัจจุบันนะแวบเดียว ใครตอบได้ไหมว่าแวบเดียวคืออะไร ในขณะนั้นน่ะสุขใจเหลือเกินครับ สงบมาก ปลื้มปีติมาก นั่นความสุขความสงบความปลื้มปีติตรงนั้นเกิดไหมในขณะที่ประเคนพระใส่บาตรพระเนี่ยนั่นแหละผลของบุญเกิดตอนนั้นนะให้ผลในปัจจุบันเดียวนั่นเลยนะ ได้แล้ว ยังเหลืออนาคตที่จะรอรับคืออะไรครับ ปฏิสนธิการกับปวัติการ ฉะนั้นผลของบุญนำสู่สุคติ แล้วหลังจากที่ได้ปฏิสนธิแล้วก็คือเป็นปวัติ ดูที่เหตุ ถ้ารวยก็แสดงว่าให้ทานมาใช่ไหม นั่นคนที่เขาไปเกิดในตระกูลสูงอะ ไปเกิดในกองเงินกองทองเลย อ่าเกิดมาก็มีสร้อยข้อมือทองใส่คลองเลยโอ้โห ซึ่งผิดกับเราใช่ไหม กว่าจะได้มาเท่าหนวดกุ้งเนี่ยโอ้โหหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเนี่ย ทั้งปวดทั้งยอกทั้งเคล็ด ว่าใช่ไหม โอ้ เนี่ยบางคนก็เกิดมาแล้วเนี่ยเขาใส่ไส้ให้ลูกเลยนะ นะ แล้วนั่นคืออะไร ถ้าเราดูว่า นี่คือผลบุญ เราก็ได้ปัญญาแล้วใช่ไหม เอาเห็นคนก็ร่ำเขารวยเขามีเงินมีทองแล้ว เราไม่ต้องไปอิจฉาริษยาเลยโอ้ยมีบุญจริงนะพ่อคุณ ทำไมมีบัวโททองที่คอนะเส้นบัลเริ่ม ฉันน่ะสักเท่าหนวกกุ้งยังไม่มีเลย ใช่ไหม เพราะผลของบุญมันมี เนี่ยเขาจึงได้ ฉะนั้นเขาได้อะไรอ่ะเกิดมาแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วลองพิจารณาดูนะ ได้เกิดในตระกูลสูงเป็นผลบุญในข้อไหน เกิดมามีปัญญาเป็นผลบุญในข้อไหนเกิดไม่มีมาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเป็นผลบุญข้อไหน อ้าว ตอบได้ไหม ยังได้เกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นผลบุญข้อไหนนะ อะ เกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นผลบุญข้อไหน โถ ผมเป็นศีลผมร้องไห้เลยเธออุตส่าห์ส่งมันมาเกิดเป็นมนุษย์มันยังไม่รู้ว่าใครส่งมันมาเกิดเลยใช่ไหม ฮ่า เกิดเป็นมนุษย์เพราะ ศีลนำให้เกิดเป็นมนุษย์ครับ เกิดมามีเงินมีทองเยอะอะไรทำให้มีเงินมีทอง ทานอ่าถูกต้อง เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว นะ อะไรทำให้มีจิตดี จิตงาม สมาธิในกุศลทั้งหลาย อะไรทำให้เกิดมีปัญญา นะผลของการเจริญภาวนาเห็นไหม นะ อะไรทำให้เกิดมีคนโอ้ยมาไหว้มาเคารพกันหมดไปทางไหนก็มีคนกราบมีคนไหว้ มีไหมคนอย่างนั้นมีไหม มีทำอะไรมา บารมีอะไรอีกเรา เอ้าบารมีอะไร อ่าบารมีก็ได้อ่าบารมีอะไร นี่เรากำลังหาผลนะฮะ ว่าทำไมไปไหนมีคนกราบมีคนไหว้ ทำไมเกิดในตระกูลสูงอ่ะ นั่นแหละครับเรายังไม่รู้นะอย่าโยนให้บารมี มันมีเหตุ รวยมีอะไรเป็นเหตุให้ทานเป็นเหตุ ได้เกิดเป็นมนุษย์อะไรเป็นเหตุศีลใช่ไหม นะเกิดมามีปัญญาดีอะไรเป็นเหตุ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กร สัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณนฤมลธรรมรักษ์ศรัทธาของคุณบุตรากุลานุสนศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามเป็นเจ้าภาพในคืนนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณเพ็ญศรี ฟักสอนรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณเพ็ญศรี ฟักสอนกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่คุณนฤมลธรรมรักษ์คุณบุตรากุลานุสนคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมคุณศักดาเผือดงามและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์